บักแตงชุดนี้ใกล้สิวายแล้วจ้า มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องเรามาปลูกใส่กระถางไว้กินชุดต่อไปอีกจ้ะ ต้องปลูกหมุนเวียนไว้ตลอดจ้ะพี่น้องจั่งสิมีกินไปเรื่อยเรื่อยจ้า มื้อนี้สิพาปลูกใส่กระถางจ้ะพี่น้อง เป็นกระถางเก่าที่เราหลกหอมบัวออกจ้ะ ถ้าปรุงดินใหม่ก็ใช้หน้าดินธรรมดาผสมกับปุ๋ยคอก สิเป็นขี้ไก่ ขี้งัว ขี้หมูก็ได้ กระถางเบอร์สิบสองนิ้วเราก็สิใช้ปุ๋ยคอกประมาณสองถึงสามกำมือจ้า ผสมดินไว้ปลูก มื้อนี้ใช้เป็นขี้ไก่จ้ะพี่น้อง ดินเก่าที่เราใช้ปลูกหอมก็บ่ต้องเทออกจ้ะ สมขี้ไก่ใส่เลย บักแตงเราเกิดมาก็สิได้กินปุ๋ยเลยจ้า จากนั้นเราก็เอาน้ำมาหดจ้ะ แล้วก็ยงยงยงให้เข้ากัน บักแตงนี่ได้กินไวจ้า อายุสามสิบห้ามื้อถึงสี่สิบมื้อนี่ก็ได้เก็บแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับเราบำรุงดูแลรักษาจ้ะ ปลูกผักปลอดสารพี่น้อง คันบ่งามหรือว่ามีเพลี้ยมีแมงมากวนจั่งซี้ก็หลกถิ้มปลูกใหม่จ้ะพี่น้อง ก็ลงทุนถือว่าบ่หลายจ้ะ มื้อนี้ซื้อเมล็ดพันธุ์มาซองหนึ่งซาวบาทจ้า ก็ปลูกได้หลายกระถางอยู่จ้ะ บ่ต้องไปซีเรียสนำเพลี้ยนำแมงจ้ะพี่น้อง ตามที่เคยปลูกมาก็ปลูกใส่กระถาง ก็ดูแลรักษาง่ายจ้า ปลูกน้อยน้อยเราบ่ได้เฮ็ดเป็นสวนใหญ่ใหญ่ ก็ได้กินทุกรอบอยู่จ้า ปลูกบักถั่วบักแตง พอได้เก็บตำเก็บผัดจ้า ปลูกใส่กระถางเบอร์สิบสองนิ้วใช้ในประมาณสี่ห้าในต่อกระถางจ้ะ หยอดในแล้วเราก็เอาหน้าดินธรรมดามากลบจ้ะ เวลาบักแตงเพิ่นป่งมาก็จั่งสิบ่ล้มนะจ้ะ มีดินกลบไว้ การเฮ็ดเกษตรก็บ่มีสูตรตายตัวดอกจ้ะ ของเรานี่สิเป็นสวนน้อยน้อยพอได้กินในครัวเรือนพี่น้อง บ่ได้ปลูกเพื่อการค้าการขายจ้า ได้ผลผลิตมาหลายแหน่ก็แบ่งปันพี่น้องไปกินแหน่จ้ะ คือบักนาว ผักอีตู่ ต้นหอมจั่งซี้ลูกค้าเพิ่นมาซื้อของนำเราก็แบ่งปันเพิ่นไปกินจ้ะ เอาดินกลบเรียบร้อยเราก็เอาเฟืองมาปกเทิงอีกชั้นหนึ่งจ้า เวลารดน้ำมันก็สิชุ่มโดนจ้ะพี่น้อง รดน้ำให้มื้อละเทื่อจ้า สะดวกเช้าก็รดเช้า สะดวกแลงก็รดยามแลงจ้ะ ช่วงนี้ก็ฝนตกลงมาแหน่แล้วสวนก็ชุ่ม บ่ยากรดน้ำจ้ะพี่น้อง ก็ดูแลเรื่องหญ้าแค่นั้นล่ะจ้ะ หญ้าที่เกิดใต้กระถางโดนโดนเราก็จั่งค่อยเกี่ยวออก แล้วเรียบร้อยเราก็รดน้ำให้ชุ่มชุ่มจ้ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยจ้า ท่าให้เพิ่นใหญ่เกือบทาวเครือพู้นล่ะจ้ะ บาดนี้เราก็จั่งค่อยมาเฮ็ดค้างให้ กระถางนี้ยกย้ายไปไสก็ได้จ้า เราอยากเฮ็ดค้างอยู่หม้องใดก็ได้ มื้อนี้ก็ลูกชายกับลูกสะใภ้เพิ่นเฮ็ดค้างให้จ้ะ หลังจากปลูกได้สิบห้ามื้อจ้ะพี่น้อง ก็เริ่มสิทาวเครือแล้วจ้า อยากให้เพิ่นงาม อยากให้เป็นหน่วยไว เราก็เพิ่มปุ๋ยให้เรื่อยเรื่อยจ้ะ เป็นขี้ไก่คือเก่าหั้นล่ะ กระถางละกำมือเลยจ้ะ สี่ห้ามื้อใส่ให้เทื่อหนึ่ง รดน้ำหลายหลายเพิ่นจั่งสิบ่เปื่อยจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเด้อจ้าคลิปนี้ ฮอดยามได้เก็บตำจั่งสิมาถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งจ้า